คุณถูกเลือก ให้ชิงรางวัล 10,000 บาท นี่อะไรอะสแปมชัดๆ เฮ้ย ไม่ใช่ละ ทำไงดีอะ ฮัลโหล
คุณคือผู้โชคดีได้ชิงเงินรางวัล 100,000 บาท
แกเป็นใครอะ ฮะ
มาพบกันที่พิพิธภัณฑ์เคลวินกรูฟ
ยังไงนะ ฮะ ฮัลโหล เอ้า เดี๋ยวก่อนดิ เอ้า แล้วคือต้องยังไงอะต้องทำปะ ต้องไปเหรอ มันเป็นใครแล้วมันรู้เบอร์เราได้ยังไงอะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Peach Choice Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้พีชจะพาทุกคนเข้าไปด้านใน Kelvin Grove Museum เพื่อตามหาวัตถุปริศนาจำนวน 6 ชิ้นด้วยกัน และก่อนอื่นเราเข้าไปด้านในกันก่อนเลย Let's go ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ด้านใน Kelvin Grove Museum กันแล้ว แล้วเราก็ได้ไปหยิบแผนที่ของด้านในมา เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้พวกอันนี้เนี่ย เราได้หลงกันแน่ๆ วันนี้ไม่ต้องออกไปไหนเลย เรารีบไปทำภารกิจกันดีกว่าค่ะ
ยินดีที่ได้พบกัน <laughs> เกมของเราในวันนี้ คุณจะต้องตามหาวัตถุปริศนาให้ครบทั้งหมด 6 ชิ้น โดยแต่ละชิ้นจะกระจัดกระจายไปอยู่ทั่วพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ มีขนาดถึง 1,300 ตารางเมตร และมีวัตถุมากกว่า 3,000 ชิ้น คุณมีเวลา 60 นาที ที่จะตามหาวัตถุปริศนาเหล่านั้น เวลา จะเริ่มนับถอยหลังนับตั้งแต่นี้
เริ่มต้นจากการหาวัตถุโบราณสิ่งแรกกันเลย ไป อันดับแรกตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นหนึ่ง เราต้องรีบดูก่อนเพราะว่าเราอยู่กันที่ชั้นหนึ่งโอเค ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งอันนี้ชั้นใต้ดินชั้นสองสิ่งแรกที่เราจะไปหาคิดว่าใกล้ที่สุดและดูเป็นคลูที่มันง่ายที่สุดนะทุกคนก็คือสิ่งนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดู สิ่งนี้ ซึ่งน่าจะอยู่อีกไม่ไกลและนี่เจอแล้ว Ancient Egypt อันนี้น่าจะหาง่ายที่สุด เพราะว่าเดินเข้ามาจาก Kelvin Grove ก็คือเจอเลยนะคะทุกคน หน้าตาคุ้นๆ ไม่ตรงปก ไม่ใช่ไม่ใช่ เจอแล้ว ใช่ไหม ใช่ อันนี้เลย เจอแล้วนะคะ อันนี้คืออันแรก ถ่ายไว้ก่อน เพื่อเป็นหลักฐานไปกันต่อเลย เราจะไปหาอย่างที่สองกันนะคะทุกคนก็จะเป็นพวกของดึกแบบว่าสัตว์ดึกดำบรรพ์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นคิดว่าหมูป่านี่น่าจะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลเพราะว่าดู มีน้องอันนี้ด้วยน่ารักไหม น่ารักไหม ตรงนี้มีแต่กวางหมี มีหมูป่าไหมนะ อันนี้หมูป่าหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ใช่ตัวเดียวกันหรือไม่ ใช่ตัวนี้หรือเปล่าแต่ว่าทำไมน้องหมูตัวนี้มันดูตัวเล็กกว่า แต่ก็คิดว่าใช่นะทุกคนคิดว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าถ้าดูจากรูปเนี่ยแอบดูเนี่ยตรงนี้มันมีไม้ไผ่ด้วยอ่ะ ขอถ่ายไว้ก่อนละกันเก็บไว้ก่อน เราต้องรีบเข้าไปหาโซนรูปภาพก่อนเพื่อให้มั่นใจว่ามันจะใกล้เคียง กับสิ่งที่เรามีนะทุกคน ใช่เลยต้องอยู่ในห้องนี้แน่ๆเรามาดูกัน ไม่มีเรามีทั้งหมด3รูปด้วยกัน4รูปด้วย3 4รูปเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆหา ใจเย็นๆแต่ก็ต้องทำเวลาอะไรกันเนี่ยตอนนี้ก็คือเราเดินวนมาแบบ360องศาแล้วก็ยังไม่เจอแสดงว่าห้องนี้ไม่มีสักรูปเลยแปลกมากแล้วมันจะไปอยู่ในห้องไหนกันเนี่ยก็ว่าทำไมคนนั้นมันถึงส่งให้เรา เข้ามาหาแทนที่เขาจะมาหาด้วยตัวเขาเองเพราะมันหายากมากๆนี่เองทุกคน ให้งานยากนี่นะนึกว่าจะง่ายห้องนี้ก็เป็นห้องที่สวยมากๆแต่ว่าเหมือนรูปภาพจะแบบ based on ความจริงไปซะส่วนอย่างเช่นน้องปลาทูตรงนี้น่ารักไหมปลาทูทอดเป็นอ้อ ด้วยความที่สายตาดีเหมือนจะใช่ อันนี้ อันนั้นตั้งหากอันนั้นที่ถูกต้อง จะไปพลาดได้ยังไงในเมื่อเกมจับผิดภาพก็ได้เต็มตลอดนี่เจอแล้วทุกคน หายากมากแม่แอบเลยอยู่บนนี้แล้วใหญ่มากๆเลยนะคะตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นรูปเล็กๆใช่ไหมแต่คือจริงๆแล้วมันใหญ่มากๆเลยอะสวยมากด้วยถ่ายรูปก่อน ได้แหละทีนี้เราก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วทั้งหมด1 2แล้วก็3ได้หรือเปล่าแต่ยังไม่จบเราต้องรีบไปหารูปต่อไปกันค่ะเพราะว่าเวลากำลังเดินอยู่ เธอเห็นจิตรกรอันนี้ไหมมันสวยมากยิ่งกว่าโมนาลิซาอีกอะ เธอเห็นไหม โมนาลิซาหรือเปล่า สวยจังไปแล้ว ทุกคนนี่เห็นไหม เหมือนเล่นเกมจับผิดภาพทาดา เจอแล้วทุกคน เหมือนเป๊ะตรงปกสุดๆใช่เลยสิ่งที่เราตามหากันมา ถ่ายรูปก่อน จริงสิ่งนี้เลย ปี 1986 หรือเปล่า 1886 รูปนี้โบราณกาลสุดๆสวยงามมากทุกคน ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเขาจะให้เราหาไปทำอะไรแต่ว่าเราก็ต้องหาตามนั้นไปก่อน เราเหลืออีกแค่2รูปเท่านั้นแสดงว่าเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเรามีความสามารถ ที่นี่มันใหญ่มากๆเราจะพลาดจุดใดจุดหนึ่งไม่ได้เลยเพราะถ้าเรามองข้ามจุดใดจุดหนึ่งไปเนี่ยคือกลับมาเดินหานี่คือไม่ถูกเลยนะ รูปต่อไปเราก็จะเอาเป็นรูปที่มันโดดเด่นขึ้นมาแล้วกันก็จะเป็นรูปที่เหมือนเป็นแบบเทวดาอะไรอย่างงี้หรอก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ว่า เหมือนเป็นคริสนะจ๊ะทุกคนเราก็จะรีบหากันก่อนแต่ห้องนี้เนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบ เกี่ยวกับรูปภาพของคนมากกว่าก็เลยคิดว่าไม่ใช่ตอนนี้เราก็ได้เดินครบทางชั้นหนึ่งแล้วนะคิดว่าเพราะว่าเรารีบมากๆเราจะรีบขึ้นไปกันต่อกันที่ชั้น2เลยนะคะทุกคนเพราะว่ายังมีอีกเยอะมากๆค่ะที่เรายังไม่ได้เข้าไปที่นี่ใหญ่มากๆเลยขอแวะนิดนึงถ้าเกิดว่าใครมากลาสโกว์ก็มาเที่ยวที่ Kelvingrove Museum ได้นะคะสวยมากๆเดินคือเดินทั้งวันไปเลยอะถ้าเกิดมาเดินแบบจริงจังอันนี้คือเรามาหาของก็เลยต้องรีบไม่งั้นนี่คือกว่าจะเชยชมแต่ละชิ้น วันหนึ่ง2 วัน จริงๆ ตรงนี้ก็มี map เหมือนกันเหรอเนี่ย มี map ใหญ่อีกแล้ว ถ้าเกิดว่าทุกคนลืมหยิบแผนที่มาไม่ต้องเป็นห่วงเพราะทุกมุมเขาจะมี map ให้เลยนะคะเราสามารถมาดู map จากตรงนี้ได้เลยว่าเราตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เราอาจจะอยากเข้าไปดู cultural connection ก่อนหรือว่า history discovery center หรือว่าเป็น North Gallery เราก็คือต้องเดินไปดูกันก่อน ตอนนี้เราเหมือนเราเดินมาตรงแบบกลางๆเลยอะค่ะทุกคน ถ้าไม่ North Gallery ก็ South Gallery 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 ซึ่ง มันไม่มีอะไรเลยค่ะทุกคนตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนโซนแบบพักผ่อนหย่อนใจเนาะมีที่ให้นั่งอะไรแบบเนี้ยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปในโซน Dutch Art นะคะ ไหน ดูสิ ดูมีความใช่ ดูมีความใช่ ดูเป็นแบบกรีกโรมัน Dutch คริส ดูมีความใช่ แต่รูปเล็กมากๆ เล็กกว่าที่เราคิดไว้มากนะคะทุกคน ว้า ว นี่ก็เป็นรูปอีกรูปหนึ่งที่สวยมากๆ แต่คิดว่าไม่น่าจะใช่ โอ้เซนเซอร์ <laughs> As expected อยู่นี่ เธอคือผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ในรูปของเรา ใช่ เราเจอเขาแล้วค่ะ เราก็จะได้บอกนายได้ว่ามันอยู่ในโซนไหน <laughs> ฉันไม่ต้องมาหาเอง เราเหลือเวลาเพียงแค่ 30 นาทีสุดท้ายแล้วอะถ้าเกิดว่าเราหาไม่เจอเราทำไงอะแต่เราก็รู้สึกว่า เราก็เดินทั่วแล้วนะคะทุกคน เราก็เลยคิดว่าจะลองส่งรูปทั้งหมดที่เราส่งรูปที่เราถ่ายกับน้องๆทั้งหมด 5 รูปไปให้ท่านผู้นั้นดูก่อน ว่ามันถูกต้องหรือไม่ และถ้ามันถูกต้องเราจะไปหาชิ้นสุดท้ายกัน
เยี่ยมมาก วัตถุปริศนาที่คุณเจอถูกทั้งหมด 4 ชิ้น มี1ชิ้นที่ผิด นั่นก็คือ หมูป่าจอมนักล่า
เป็นไปได้ยังไงอะ
ขอให้ผู้เข้าแข่งขันโชคดี
ทุกคนแปลว่าเราพลาดไปตั้ง2รูป เราพลาดไปตั้ง2อย่างนะหรอ เห็นไหมเหมือนที่เราคิดไว้จริงๆด้วยว่าหมูป่าตัวนั้นนะมันมีความใกล้เคียงมากแต่เหมือนมันก็ยังแอบไม่ใช่อ่ะ เพราะว่ามันมี background ที่มีความเป็นเหมือน ไม้อ่ะ เราต้องรีบไปตามหากันแล้วค่ะทุกคนไม่งั้นเวลาเราจะหมดลงรีบไปกันเถอะ เราจะเริ่มจากการลงไปหาหมูป่าอันดับแรกเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามาหารูปภาพเนี่ยน่าจะค่อนข้างยากกว่า เดี๋ยวเรารีบไปหาหมูป่ากันก่อนดีกว่า น่ากลัวมากอะลิงตัวนั้นน่ากลัวมากทุกคน หมีก็น่ากลัวมากอะ มันดู aggressive มากทุกคนน้องหมีตัวเนี้ย กลัว เดี๋ยวเรารีบส่งข้อความไปหาท่านผู้นั้นกันก่อน ช่วยส่งคำใบ้ มา ให้ด้วย ส่งไปแล้วทุกคน เพียงแค่รอ คิดว่าเดี๋ยวก็มาทางไมค์อีกอะชัวร์ ไม่เคยจะโทรกลับมาหรอก เห็นไหมมา
คำใบ้ก็คือ วัตถุปริศนาอยู่บนณสวงสวรรค์
สวงสวรรค์ หมูป่าบินได้ หมูป่าอยู่บนสวงสวรรค์สวงสวรรค์คืออะไรทุกคน หรือสวงสวรรค์หมายความว่าข้างบน หมูป่าอยู่ข้างบนเหรอ ดูกันดีกว่าว่าตรงนี้ตอนนี้เราอยู่ไหน You are here เราจะไปโซน Objective Cinema อยู่ฝั่งนู้น ตรงนี้คือเรามาแล้ว เรามาในโซนนี้แล้วเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเราจะเดินตรงไปเลยทุกคนข้างใน Object Cinema โซนแล้วทุกคน เราต้องรีบเข้าไปดูก่อนว่ามันมีไหม ถามจริง เราพลาดโซนนี้ไปจริงๆดิ นี่คือสิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่ทุกคน ขอถ่ายรูปด้วยเถอะ และตอนนี้ก็แปลว่าเราเหลือเพียงแค่ภารกิจสุดท้ายก็คือตามหาวัตถุ เอาจริงๆไม่เป็นวัตถุหรอก เป็นรูปภาพสุดท้ายที่เราต้องรีบไปหากันนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราเหลือเวลาเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น เรารีบไปหากันก่อนเลยครับ Let's go โอ้ยเวลาก็นับถอยหลังขึ้นมาแล้วทุกคน จะวิ่งก็วิ่งไม่ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วในเนี้ยเป็นแบบแกลเลอรี่ใช่ไหมเราควรเคารพสถานที่เราไม่ควรวิ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องมีแต่พึ่งการเดินเร็ว เดินเร็วเท่านั้น 1 นาทีทุกคน 1 นาทีไม่มีทางทันอ่ะ เราจะไปหาเจอได้ยังไงอ่ะ เราพยายามหามาแทบทุกห้องแล้วอ่ะ แล้วนี่ก็คือห้องสุดท้ายแล้วที่เราคิดว่ามันจะมีแกลเลอรี่อ่ะ เพราะว่าเราพยายามมองห้องนี้ดีมาก มันก็มีแต่รูปดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ ผลไม้อะไรแบบเนี้ยทุกคน เราเจอแล้วทุกคน อยากจะถามจริงๆ เสร็จแล้วทุกคน หน้าที่ของเราในวันนี้ เราจะมาดูกันสิว่าไอ้คนที่ส่งมาให้เราเนี่ยเป็นใครกันแน่ สิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่ฉันอยากรู้มากที่สุด
ยินดีด้วย คุณได้เจอวัตถุปริศนาทั้งหมด 6 ชิ้นแล้ว เกมได้สิ้นสุดลง
เอ้า แล้วแกเป็นใครอ่ะ แล้วไหนอะเงินรางวัลที่เราจะต้องได้อ่ะ เอ้า เดี๋ยวดิ เอ้า คอนแทคหายไปแล้วเหรอ เขาบล็อกเราเหรอ ฮะ นี่มันสแปมชัดๆอ่ะ เราทำไปเพื่อ